อุ้ยปลาท่านผู้ชมดูสิปลา นู่นนะ ปลามันขึ้นกลางวัน ปลาช่อน ดูสิ เนี่ย เห็นไหม มันขึ้นมันขึ้นมันลงนะปลาไม่แน่ใจดูสิ อ๋อ ระหว่างทางน่ะ เนี่ยตรงนี้นะ ถ้ายิ่งลมมาจากทางทิศเหนือมันก็ยิ่งจะขึ้น เนี่ยมันขึ้นมาฝั่งนี้ เดี๋ยวมาดูของตาเอก โอ้ ปลาเต็มไปนั่นเลยอ่ะนู่นดูสิ เห็นไหม ปลาสวยๆทั้งนั้นเลย น้ำไหลมาทางนี้มันลงมาฝั่งนี้ท่านผู้ชม เจ้าของที่เขาก็มา เอ่อใส่โตงเอาไว้เนาะ ปลามันก็ลงมาติดโอ้ปลาเยอะเลย เนี่ย แล้วมันก็กระโดดมาลง หลุมตรงนี้ที่เจ้าของเขาขุดเอาไว้ ท่านผู้ชมดูสิปลา โอ้โห เยอะแยะเลยดูสิ โอ้ยปลาทั้งนั้นเลย โอ้ เนี่ยดูสิ ปลาทั้งนั้นเลยท่านผู้ชมเอ้ย เป็นหมื่นหมื่นแสนแสนตัวน่ะ เนี่ยดูสิ ในดงข้าวในกอข้าวอ่ะ โอ้โห ปลาเยอะแยะเลยดูสิ เกิดมันไม่เคยพบไม่เคยเห็นท่านผู้ชมครับดูสิ โอ้ โหปลา เป็นหมื่นๆตัวน่ะ เดี๋ยวขอดูยกดูสิ โอ้โหเต็มหมดเลย เนี่ย เยอะมากเลย ตรงแต่เอกแน่นอนเลยเนี่ย อืม เนี่ยดูในหลุมสิ ในหลุมท่านผู้ชม เนี่ยรอยมัน มันถลายเข้ามาท่านผู้ชมดูสิ เหลื่อมแมบๆเลยอ่ะ โอ้ย มันไม่เข้าทางไอ ทางแยงเนาะ แต่ว่ามันก็ มาฝั่งนี้ เนี่ยดูสิ เห็นไหมเห็นชัดๆเลยอ่ะ ดูบรรยากาศปลาท่านผู้ชมดูสิปลา มันจะอยู่ อยู่เนี่ย โอ้ยเป็นแสนแสนมันหมื่นตัวเลยเนี่ย นี่ มันว่ายน้ำเก่งมากท่านผู้ชม เจ้าของมาอยู่หรอกจะมาถ่าย ปลา มันลงมาจาก แปลงนาข้าวนี้ท่านผู้ชม เนี่ยดู ปลาเล็กๆกับปลาซิวปลาสร้อยปลาแบบสะอาดสดๆเลยแหละ ดูสิเห็นไหม เป็นมันเหมือนแสนๆตัวเลยอ่ะ ปีนี้ปลาจะเยอะมากท่านผู้ชม เนาะดูในดงนู่นสิ ในดงนู่นอ่ะ ปลาทั้งนั้นเลย ปีนี้ปลาที่ไหนแหล่งไหนนองไหนจุดไหนก็มีแต่ปลา เยอะท่านผู้ชม ปลาเยอะมากปีนี้น่ะ ดูสิ มากมายก่ายกองท่านผู้ชม ดูสิ โอ้ยมันไหลเข้าเนี่ย แต่ว่ามันไม่ไม่ไหลมันก็จะอยู่ อยู่หน้าเนี่ยมันไม่ไปไหนดูสิ เห็นไหม ขนาดจับกล้องใกล้ๆมันยังไม่หนีเลย เยอะมากเลยท่านผู้ชม เป็นแสนๆตัวเลยน่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว เนี่ยในหลุมก็ปลา นี่ ดูสิ ตาเสยเจ้าของ เออ มาดูม้านี่ แน่ นี่ดู
ไอ้มันบ้านเลียดเลย
เนี่ยแน่นี่ไตร
ลูด
เออ มามาจับมาตามมาโอ้ยผู้ชมดูสิปลาตามมาดูพอดีเลย
แต่ช่วงนี้มันมันเช่าโจรเองเด้
เออเวียรู้บ่
เยอะลวดจ้อย
เวียได้ไหมน่ะ
ไม่เยี่ยมเทิมลุงว่ะ
นี่นี่มือสั่นนี่มาอืมโอ้ยดูสินี่ นู่นมือรูดใจบีแยงตัวแม่นเนาะแม่นะดิพ่อโจรแยงแม่น่ะ
ต้องเธอ ชูดะเลย
เออมันฉลาด นี่เป็นเสียนเสียนตัวเลยไตร
มารู้หรือไม่เนี่ย
อืมที่ปรับปิงสลิ
ตัวเงี้ยห้องนะ
อืม นี่แม่น่ะแม่น่ะนะ
อืม
อืมจับ น้อย ดีจนท่านผู้ชมเอ้ยปลาธรรมชาติ นี่แหล่งน้ำมันมามีผู้ชมหลัง ปลาช่อนเนาะ ช่วงนี้มีแต่ปลา
เดี๋ยวหนูลูดหนูเตร่
เออนี่ไงเนาะ
เดี๋ยวจี้ก็จี้เทิมลุงก็มวยหล่อ เธอหล่ออยู่
สงสารมันไปตั้งเยอะแล้วนะมั้งเนาะแม่น่ะ
ลูดโจนี่เห็น
เออเสียดายจังเลยโอ้ยปลา
จี้มันหล่อ
อืม
มัน
ที่ทมทมนะมันกว้างกว้าง
เนี่ยดะยัวยัวปรูดะว่าเพลงมัวจึกโหร
ใช่ หนู
จึกโหรใจเป็นลุง
อืมอืม
นี่ว่าจึกเพลงมัวลุดใจหมด
โอ
บ่เพลงมัว
้ย อืม
ตรงโมยุ
ใช่โอ้โหตามือสนิทปลาเป็นแสนๆตัวเลยเนี่ยโอ้ยปลาปลาเยอะจนกูมือสนเนี่ย
อืม
อืมดีจน โอ้ยปลาเนาะ ที่ห้อยเมนบอล
เราหมอ
เมนปลาปลากำลังจะ
ยังไม่เคยสูง
เออยามตรงท่านผู้ชม
ចុះជា ព្រឹកជាល្ងាច
อืม
ភ្លឹមណោះ
อ๋อ ดูสิมีไหมน่าจะมีแหละ พูดพูดเนี่ย อืมดูสิพี่น้องจ๋าปลา โหปลาสวยมากเลย
ជួយ
ติดอืมน้องหอย โอ้ยปลา เดี๋ยวแกกำลังเอาเอาถุงมาใส่ก่อน
ចូល
อืม
ចង្អុះ
อืมอืม
ចង្អុះដាក់គ្រឿងដាក់គ្រូផាត់ផាត់
น้องหอย
ត្រីវត្តប្រាក់
ไปไล่ดูสิโอ้ปลาช่อนตาโน่นตาตาโน่นตัวหนึ่งนู่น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 นงกราวนู่นเออเออ
វា ចូល ហ៎
นั่นแหละ
លូតទេ
เออมันอยู่นอก นอกแยงอ่ะมันไม่เข้าแยงเลย กระโดดเก่งปลาช่อนเหรอโห ดูสิต้องดูไล่ไล่ไล่รวมๆกัน แล้วก็ ค่อย
បានទៅប្រៃហ៎
เดี๋ยวตากำลังจะเอารวบรวมให้มัน แกะแล้วเทใส่ให้ผู้ชมดูสิ สุดยอดเลยปลาทั้งนั้นเลย ปลางาม อืม อืมปลาโคตรปลาโผ
ត្រីល្អឡើងមិនកើតសន្រាំ
ไม่มีไอ้พวกเศษฝุ่นเปื้อนเลยมีแต่ปลา
អូ
แท้ๆเลย เอาใส่ไป อืม นี่เรียบร้อย เดี๋ยว บ้านนะ โอ้ เลือก อืม ปลาสดๆเลย
ទៅស្នោះហ្មង
มานี่ยอมมาปล่อยมา อุ้ยมาแล้วท่านผู้ชม
យហូរទៅណាត់
ดูสิ ปลา สดๆเลยผู้ชมเออดูสิ ปลาเน้นๆเลยปลาปลาปลา สดๆเลย ดูสิ เห็นไหม ปลาสวยงามมากทีเดียวเลย อืม อืม ปลาล้วนๆเลย เห็นไหมล่ะ อืม สวยๆทั้งเลยปลาสังกัดประ ปลาสังกัดประนะถ้าบ้านเราเตรสังกัดประนะ ใส่ต่อคืนต่อ อืม
บ้านอยู่ตัวแมวหมู
มันเมี่ยน
โอ้ย
ระวังตาระวัง อืมไม่ปลา
นั่นจะนัดเพื่อโอ้ย
อืม โอ้ยมันรอจะเข้าอีกแล้วเนี่ย ตาดูสิ อืม เป็นแสนตัวเลย ดึกดึกมันจะกระโดด
บ้านอยู่ที่นี่เริ่มลุงไว้เวียดทำไม
ใช่ ไม่หอย
โอ้บ้านเดียว
มัน
ตัวอาบัตรตัวตัว
เอออันนี้ตาทองพุงใส่ปลา นู่นน่ะใส่นู่นเออ ปลา ตาจับใส่ เยี่ยมเลยท่านผู้ชมเอ้ยปลา นี่เห็นไหมปลาธรรมชาติแท้ๆเลยโอ้ย
บ่เมียนใจแนง
เออยุบอมือก็ขึ้นมาดูเนาะ
อืม
ขึ้นมาดูอีกทีดีกว่า
ได้
เนี่ยแตรมันนู่นจะนี่นี่
อืม
นี่เนี่ย นี่หอย
มีคนไกลลงนู้น เอาโน่นนี่
โอ้ย
มีลูก ดูหลันให้เวียดลูก
เออโอ้ดูมืดไรดูที่ข้างหน้าน่ะ ปลา
ต้องเสียโอ้ยเวียด
ปลาทั้งนั้นท่านผู้ชมเอ้ยปลา อืม ปลาล้วนๆเลย สุดยอดเลย เนี่ยมันมาจากนี่ทั้งหมดแหละ กลางคืนมันกระโดดแน่นอนเลยตากลางคืนเนาะ
ยกเวียงลูดจะมือ
ใช่ยิ่งอากาศเย็นๆลมพัดโชยๆมาจะทาง ไม่เหลือเลยมันโดดลงหลุมเนี่ย
ลูดไตรរួចមាត់ទៅនោះហើយលូតត្រៃអី
ตัวใหญ่ๆมันไปหมดแหละ เออต้องไปจัดแจงใหม่เนาะตาหนึ่งโดดตรงไหนมันจะมีที่ทางของมันไปอ่ะ
ពីកោ ញ៉ែ គឺ
ใช่ตรงนั้นแหละที่ของมันจะไป
ញ៉ែតោ
อืม อืม เออไม่ใส่ด้วยตา
โอ้มันเพื่อนโจ้เลย
ปลา ปลา
เก่งกิน
หืม
นี่นี่ต้องใจบ้านนี่
เออ
เด็ก
ไหน อ๋อมันโดดตรงนั้นได้นี่ มันไปเยอะแล้วมั้งปะนั้นเนาะ เสียดายปลา
มืดก็มันทุกข์เยอะเยอะ
แต่น้ำมันเยอะมันก็มา แนวเนี้ยปิดกั้นหมดแล้วก็ปลาก็จะมาเอาประตูนี้ท่านผู้ชม โอ้สุดยอดเลยปลา เห็นไหมปลาทั้งนั้นเลย โอเคท่านผู้ชมเนาะ ขอเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้ก่อนเด้อชมพามาดูยามโตงของตะเซยตะเอกได้ปลาไปกิน ปลาสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับเต้
ได้ได้ตู้อยู่
โอ้ยดูสิโอเคท่านผู้ชมเนาะดูสิปลางามงามอืมโอเคเรียบร้อยแล้วตาปะ อืม
อยู่ดิ
โยเต้โอเคสวัสดีครับ
เยังไม่เคยเฮ้ย
กลับบ้านโตอืม ป้ากลับบ้าน อืม
โมที่เฮ้ยวะ
หอยฝนตกมาอีกเนาะ หิวตรงเตงกลับบ้านแล้ว ยัง ก็ เรียบร้อยพี่น้องอืม